ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY มื้อนี้พาพี่พาน้องขึ้นเลาะโคกหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับผม เลาะโคกหาเก็บเห็ดครับ ไปลุ้นไปชมนำกันครับว่ามื้อนี้จะหมานน้อยหลายปานใด จะมีเห็ดชนิดใดแน่ ไปลุ้นนำกันไปเรื่อยครับผม จุดนี้ครับผม เห็นดอกใหญ่โผล่ควันครับ นี่ดอกน้อยพร้อมครับผม ใหญ่ทั้งน้อย โอ้ ขาวครับ ดอกงาม ดอกใหญ่ครับผม เอา ละโงกขาวของจริงครับผม แกงแซ่บๆ ครับ จุดนี้ครับผม บู๊เบิ่ง ตอนแรกเห็นดอกนี้นะครับ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ครับผม ดอกบาน ว่านก็จะเป็นดอกตุ่มงามนะครับผม ได้เด้ บานก็ใส่ได้ครับ นี่ก็เริ่มบาน ดอกงาม โอ้ ขาแตกครับผม แตกเครื่องเลย ผ่าเครื่องให้รู้เลยครับ ขาโกน เห็ดละโงกครับผม โอ้ ขาเนี่ย โอ้ คนขึ้นมาแล้วครับ เกือบบ่ขึ้นมา กะสิไปทางเก่าที่เคยเก็บครับ เสียงมาเป็นทางนี้ครับ บ่คิดว่าจะมี นี่ครับ จุดนี้ ดอกตูมสองนะครับ กำลังบานหนึ่ง แล้วก็ดอกบานหนึ่งครับผม ตื่มกันไปเรื่อยครับ เจอหมู่นี้ครับ เดี๋ยวมานับครับว่ามีจักดอกครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 21 22 จุดนี้มี 22 ดอกครับผม เอ๊ะ เมื่อวานก็ย่างแถวนี้อยู่ครับ ยังรอเบิ่งอยู่เพราะว่าได้เห็ดละโงกอยู่ฝั่งตรงข้ามนี่ครับ ยังรอเบิ่งแถวนี้บ่เห็นครับผม มามื้อนี้กลับไปอีกมื้อหนึ่งดอกบานแล้ว จุดนี้ครับ นี่อีกสามดอกครับผม ว่างกับเปิดหาเบิ่งอยู่ น่าจะอยู่ฮกนะครับ ป่าฮก ต้นหญ้านะ กอหญ้าบัง จะบ่เห็นครับ นี่ สรุปแล้วจุดแถวๆ นี้ก็ได้อยู่ห้าดอกครับผม งามๆ กำลังบาน เอา เดี๋ยวไปตัดขาติดตาครับ รวมกัน ครับผม ดอกบาน แกงแซ่บกว่าเก่าครับ ในป่าก็พอแกงแล้วครับผม โงกเหลืองครับ หาบ่ดีบ่เห็นนะ กำลังเกิดขึ้นมาครับผม เดี๋ยวตัดขาออก เคลียร์ขี้ดินออก ทำความสะอาดใส่ตาครับผม ตืบกันไปเรื่อยครับ โงกเหลืองดอกบานครับ เกือบบ่เห็นครับผม บานพอใช้ได้อยู่ เกือบบ่ได้ เกือบบ่เห็น โอ้ สองดอกครับ สองดอกเกิดคู่กัน พอล้างได้อยู่ครับ ตัดขาใส่ตาครับผม ใกล้ๆ กันครับ เดี๋ยวต่อไปพ้ออีกครับผม อีกหนึ่งดอกครับ ดอกน้อยๆ งามๆ ครับผม ชุดนี้ครับ ย่างมาเจอ นี่ครับ เห็นดอกนี้ก่อนครับผม ก็เลยหยุดนะครับ เจออีกครับผม โอ้ งามๆ ครับ มีแมงกินบางส่วน โงกขาวครับผม สามดอกนะครับผม ทางคนย่างพร้อมกับแปลนๆ นะครับ หลังจากตัดขาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วครับผม เอามาเนี่ยใส่ตาครับ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานครับผม ได้เห็ดกายเครื่องตาแล้วครับผมเนี่ย พอได้อยู่ได้กินครับผม เจอละโงกเหลืองครับ นี่เป็นเดียวๆ ครับ ดอกเดียว โอ้ มีหมู่แล้วครับ เดียวของหมู่ละ มาตรงแถวนี้ก็บ่มีครับผม ครับ ถือว่าดอกงามครับผม มาเจอดอนเห็ดหน้ามุมครับผม คนย่างผ่านพอดีนะครับ ผมผ่านมา ผมก็เลยมาแวะเบิ่งครับว่ามันจะมีบ่ ปรากฏว่า ดอกตูมก็มีครับ ดอกน้อยๆ ก็หลาย นี่เหยียบ <laughs> นะ ว่ามีเรื่อยๆ อยู่ครับผม จะได้เก็บอีกหลายมื้ออยู่ครับเนี่ย นี่ครับผม ชุดนี้ก็หลายครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เก็บใส่ตาแล้วครับผม ถือว่าได้เก็บกันครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม ให้พี่น้องได้เบิ่งผลงานการหาอยู่หากินในเช้านี้ครับผม หมานน้อยหลายปานใดครับ หมานเห็ดสารพัดเห็ดครับผม บ่ว่าสิเป็นเห็ดละโงกขาวนะครับ ถือว่าได้หลายอยู่ครับผม แล้วก็เห็ดละโงกเหลืองก็ได้หลายเติบครับ มื้อนี้พ้อหมู่บักใหญ่หมู่หนึ่งครับผม แล้วก็หม่องละดอกสองดอกครับ รวมไปถึงเห็ดแนวอื่นครับ บ่ว่าสิเป็นเห็ดขมครับผมเนี่ย ก็ได้หลายดอกอยู่ครับ มีเห็ดแกบนำครับผม แล้วก็ย่างผ่านดอนเห็ดน้ำมุมนะครับ เคลียร์เบิ่ง พอได้แกงอยู่ครับผม ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ ขอบคุณสำหรับการเข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กับช่องวิถีไทบ้าน ESAN STORY ขอบพระคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ ฝากแน่กันแล้วกันครับ ช่องน้อยช่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำกันแล้วกันครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เงินทองเต็มถุงเต็มทา ไปแล้ว สวัสดีครับ